ครับวันนี้ก็ เราจะมาทำการ เช็ค ระบบของรถ ทีนี้ก็ รถลูกค้า มีปัญหาสตาร์ทไม่ติดทำการ เอารถมาเป็นที่เรียบร้อย ก็ตอนนี้ก็เช็คระบบสายไฟเข้าจานจ่าย ระบบเข้าจานจ่ายมีปัญหาไฟไม่จ่ายหัวเทียน ไฟไม่จ่ายเข้าระบบหัวเทียน ตอนนี้ จะได้ทำการถอด ระบบ ไฟหัวเทียน แล้วก็เช็ค ตัวหัวเทียนไฟ จานจ่าย ตัวนี้จะเป็นไฟเข้าระบบจานจ่าย ของ จ่ายระบบเข้าหัวเทียน ตอนนี้ไฟระบบไฟไม่มา ตอนนี้กะได้ทำการเช็ค จะได้รู้ว่า มีปัญหาตรงไหนจุดตรงไหนหรือว่า ระบบไฟฟิวขาดภายใน ครับมาติดตามต่อ ตอนนี้ก็ระบบไฟก็ได้ทำการ ตรวจเช็ค เดินสายไฟต่อสายไฟ แล้วทีนี้ก็ รถ ยังสตาร์ทไม่ติดแล้วก็ต้อง ตอนนี้เรามาถอดดู เช็คระบบหัวเทียนนี้มีปัญหาไหม ตอนนี้จะได้ถอด ทำการถอดหัวเทียนออก ทุกหัว ครับเรามาติดตาม ดูทุกขั้นตอน ท่านจะได้มีความรู้ ว่าถ้ารถสตาร์ทไม่ติดเราควรเช็คยังไงตัวนี้ จะเป็นรถเก๋ง HONDA City เครื่อง 3A 256 ตอนนี้ก็จะได้ทำการถอด หัวเทียนทั้ง 4 ตัว ทำการถ่ายทอดความรู้ มากมาย มีสาระดีๆมาฝาก ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดหัวเทียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วจะได้สตาร์ทเครื่องว่าเครื่อง จะสตาร์ทติดไหม ตอนนี้ก็ ให้ FC ทุกท่านติดตาม ทุกขั้นตอนครับผม ตอนนี้ก็จะได้ประกอบสายหัวเทียน สายหัวเทียนให้ถูกสาย ตอนนี้ก็จะเป็นสาย สูบที่ 1 สูบที่ 2 3 สูบที่ 4 เราก็ต้องไล่ไปตาม เรียงไปตามระดับ ถ้าเราสลับกัน ก็ระบบเครื่อง สตาร์ทไม่ติดหรือติด จะมีปัญหาเครื่องจะสั่น ครับ ใส่สาย หัวเทียนเข้ากับ ตัวหัวเทียนเป็นที่เรียบร้อย เราจะได้ทำการ สตาร์ทเครื่องว่า เครื่องจะติดไหม ตอนนี้ก็จะได้สตาร์ทเครื่องลองดู ว่า เครื่องจะสตาร์ทติดไหมก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาลองสตาร์ทเครื่องดูว่าเครื่องจะติดไหมครับผม ครับ ก็ สตาร์ทติดเครื่อง ตอนนี้ก็จะได้ เช็คดูว่ามีปัญหาอะไรไหม ระบบสายไฟ ที่ ได้ทำการตรวจเช็คดู ว่า เรียบร้อยไหม ตอนนี้จะเป็นสายหัวเทียนซึ่งเราประกอบ เข้ากับหัวเทียน แล้ว กดราคาจ้ะ
กดเลยเนาะให้เฮาเจ็ดเนาะ
กดราคา
เออโอ้ยขี้ไล่โพดว่า
ครับสวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน
มานั่งถึงเฮ็ดจังได๋
ครับก็ วันนี้ได้มี รถเก๋งที่ ต้องการที่จะขายจะปล่อยก็ ตอนนี้ก็ทางช่องก็ได้ถ่ายทอด ให้ดูว่าสภาพรถ มีสภาพเป็นยังไง ครับ ยังไงก็ขอให้ FC ท่านใดที่ต้องการอยาก ได้รถเก๋ง โตโยต้า
ว่าเขาเจ้าไปแล้วควันไปแล้วค่อยมากินข้าวกับลูกแล้วมาเฮือนอยู่เฮือน
อัลติส
พ่อตองเฮือนละอุ้มเลย
รุ่น 1,800 รุ่นนั้น 1,800 ใครสนใจก็ ติดต่อมาทางแอดมินได้เลย ตอนนี้ก็รถ เจ้าของรถต้องการขายด่วน ครับวันนี้ ใครที่ ต้องการ อยากใช้รถ เป็นสภาพรถก็โอเค ใช้ได้ สีบอล น้ำเงิน
มาเลยนะเพิ่นมาอยู่เฮือนหลานเฮือนอุ้ม
สีบอลเงิน ครับ
เอารถมาเสนอหาตลาดเสนอตลาดรถนี่
เรื่องตอนนี้ก็โอเค
แถวบ้านเฮา
ใช้ได้ ตอนนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่าน
นี่
ได้ติดตาม
ต้องเรื่อง
ช่องนี้
ที่เรา
ต่อไป
เพิ่มมาอุ้ม
ครับท่านใดก็เชิญได้เลย
ป้าแล้วรถ
นะ ครับยังไงก็ติดต่อทางช่อง ก็จะได้วางเบอร์โทรไว้ให้ 0621398898 ครับ 0621398898 ติดต่อมา หาแอดมิน ถ้าใครต้องการด่วนที่อยากใช้รถหรือต้องการหารถ ตัวนี้จะเป็นรถบ้าน เจ้าของรถ มาประสานพอดีมาปรึกษาหารือ ทะเบียนก็ยังไม่ขาด ต่อถึง667รุ่นนี้ ใช้ได้ดีฮะ TOYOTA ALTIS รุ่น 1800 E Corolla ALTIS ด่วนที่อยากใช้รถหรือต้องการหารถ ตัวนี้จะเป็นรถบ้าน เจ้าของรถ มาประสานพอดีมาปรึกษาหารือ ทะเบียนก็ยังไม่ขาด ต่อถึง667รุ่นนี้ ใช้ได้ดีฮะ TOYOTA ALTIS รุ่น 1800 E Corolla ALTIS ครับผม ครับท้ายนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนครับผมครับสวัสดีครับผม